สวัสดีค่ะคุณผู้ชม มาชมรายการข่าววันนี้ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวความประทับใจ และความผูกพันในครอบครัวของพระเอกหนุ่มขวัญใจมหาชน บอย ปกรณ์ ฉัตรบริรักษ์กันค่ะ หลังจากที่ต้องเผชิญกับการสูญเสียครั้งใหญ่ในชีวิต กับการจากไปของคุณแม่งามทิพย์ ฉัตรบริรักษ์ หรือคุณแม่งามทิพย์ผู้เป็นที่รักของทั้งครอบครัวและแฟนคลับหลายๆ คน การจากไปของคุณแม่งามทิพย์เมื่อช่วงต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา สร้างความโศกเศร้าเสียใจให้กับครอบครัวฉัตรบริรักษ์และคนใกล้ชิดเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะพระเอกหนุ่มของเรา บอย ปกรณ์ ที่เป็นลูกชายคนโต และดูจะผูกพันกับคุณแม่มากๆ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เราได้เห็นบอยและน้องๆทั้ง หน่อง ธนา ภัทร ฉัตรบริรักษ์ รวมถึงน้องสาวคนเล็กอย่างน้องวันใหม่ ที่ช่วยกันดูแลคุณแม่อย่างใกล้ชิดมาโดยตลอด ทั้งในช่วงที่คุณแม่ยังแข็งแรง พวกเขามักจะออกทริปท่องเที่ยวด้วยกัน ไปทานข้าว หรือแม้แต่ในวันที่คุณแม่ต้องเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาล ก็มีลูกๆทั้ง 4 คนคอยสลับสับเปลี่ยนดูแลไม่ห่าง ถือเป็นภาพความรักความผูกพันในครอบครัวที่หลายคนประทับใจมาโดยตลอด ล่าสุดเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี้เองค่ะคุณผู้ชม บอย ปกรณ์ได้โพสต์ข้อความที่ทำเอาหลายๆ คนถึงกับน้ำตาซึมผ่านโซเชียลมีเดียของเขา ซึ่งข้อความนี้แสดงให้เห็นว่าเขายังคงคิดถึงคุณแม่มากแค่ไหน โดยเขาเขียนไว้ว่า คิดถึงจังแม่ บอยยังไม่อยากเชื่อเลย ว่าแม่ไม่ได้อยู่กับพวกบอยแล้ว ไม่รู้ทำไม แต่ช่วงนี้เปิดดูคลิป ดูรูปแม่ไม่ค่อยได้เลย ดูได้แป๊บเดียวก็ต้องรีบปิด คิดถึงแม่มากเลย แม่เป็นยังไงบ้าง สบายดีใช่ไหม พร้อมแท็กไปที่คุณแม่งามทิพย์ด้วยนะคะ ข้อความสั้นๆ แต่เปี่ยมไปด้วยความรู้สึกนี้ สะท้อนให้เห็นถึงความเจ็บปวดจากการสูญเสีย ที่ยังคงฝังลึกอยู่ในใจของบอย แม้เวลาจะผ่านไปแล้ว1 เดือนกว่าๆ แต่ความทรงจำและคิดถึงก็ยังคงชัดเจนอยู่เสมอ ข้อความดังกล่าวได้จุดประกายให้แฟนคลับ และชาวเน็ตจำนวนมากต่างพากันเข้ามาให้กำลังใจบอย ปกรณ์กันอย่างล้นหลามค่ะ หลายคนเข้าใจดีว่าการสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักนั้น เป็นเรื่องที่ยากจะทำใจ ยิ่งเป็นคุณแม่ที่ดูแลและอยู่เคียงข้างกันมาตลอดชีวิตแบบนี้ ก็ยิ่งต้องใช้เวลาในการเยียวยาจิตใจไม่น้อยเลยทีเดียว และอย่างที่เราทราบกันดีว่า คุณแม่งามทิพย์เป็นคุณแม่ที่น่ารัก และเลี้ยงดูลูกๆมาอย่างดี ด้วยความทุ่มเทและเสียสละทำให้บอยและน้องๆ เติบโตขึ้นมาเป็นคนดี และประสบความสำเร็จในชีวิต เป็นที่รักของแฟนๆทั่วประเทศมาตลอด ความผูกพันที่แน่นแฟ้นนี้เองที่ทำให้การจากไปของคุณแม่ เป็นเรื่องที่ยากจะรับมือสำหรับพวกเขา ถึงแม้จะยังคงคิดถึงคุณแม่มาก แต่เราก็ได้เห็นบอย ปกรณ์และน้องๆอย่างหน่องกับภัทร พยายามที่จะใช้ชีวิตต่อไปอย่างเข้มแข็งนะคะ พวกเขายังช่วยกันดูแลน้องวันใหม่อย่างเต็มที่ ซึ่งก็เป็นไปตามความตั้งใจของคุณแม่งามทิพย์ด้วยค่ะ ที่อยากให้ลูกๆทุกคนมีความสุขและดูแลกันและกัน บอยเองก็พยายามที่จะใช้ชีวิตประจำวันให้เป็นปกติมากที่สุด ทั้งการออกกำลังกาย ฟิตหุ่น และมีข่าวว่าจะกลับมารับงานแสดงมากขึ้น ซึ่งแฟนๆ ก็รอลุ้นผลงานใหม่ๆของบอยกันอยู่ค่ะ การที่บอยและน้องๆ คอยดูแลกันและกัน เป็นเครื่องยืนยันถึงความรักในครอบครัวที่ไม่มีวันจางหาย นอกจากเรื่องของครอบครัวแล้ว ในมุมของความรัก บอย ปกรณ์ก็ยังคงมีเฟย์ พรปวีณ์ เป็นคนสำคัญที่อยู่เคียงข้างและให้กำลังใจเขามาโดยตลอด เรามักจะเห็นภาพที่เฟย์ไปร่วมทำบุญกับครอบครัวฉัตรบริรักษ์อยู่เสมอ รวมถึงการดูแลเอาใจใส่น้องวันใหม่ด้วย เรียกได้ว่าเป็นกำลังใจสำคัญที่ช่วยให้บอยก้าวผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้ค่ะ การมีคนข้างกายที่เข้าใจและพร้อมสนับสนุน ถือเป็นสิ่งที่มีค่าอย่างยิ่งในยามที่หัวใจอ่อนล้า ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ความรักและความผูกพันระหว่างแม่ลูกก็ยังคงอยู่เสมอค่ะ และเชื่อว่าคุณแม่งามทิพย์จะยังคงอยู่ในใจของบอย ปกรณ์และน้องๆทุกคนตลอดไป ขอเป็นกำลังใจให้บอยและครอบครัวฉัตรบริรักษ์เข้มแข็งและก้าวผ่านทุกสิ่งไปได้นะคะสำหรับวันนี้ดิฉันต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในรายการข่าวครั้งหน้า สวัสดีค่ะ